นาทีนี้มาแรงจริงๆบัวขาวยกนาบิลอาวุธสุดอันตรายชั่วโมงนี้หาคนที่จะต่อกรด้วยยากบัวขาวบัญชาเมฆนะฮะสุดยอดนักชกขวัญใจชาวไทยออกโรงพูดถึงยอดมวยอย่างนาบิลอานันท์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เฉพาะกาลวัย ยี่สิบ ปีนะฮะที่เพิ่งปล่อยของเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ล้างตาคู่ปรับเก่าอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้อย่างสวยงามในศึกวันหนึ่งเจ็ดสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา นักสู้ระดับตำนานอย่างบัวขาวได้ออกมาวิเคราะห์มวยคู่หยุดโลกนี้นะฮะซุปเปอร์เล็กต่อสู้กับนาบิลผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองที่ชื่อว่าบัวขาวบัญชาเมฆโดยมองว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีสไตล์การชกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่ชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับว่านาบิลเนี่ยกำลังอยู่ในร่างทองของอาชีพการชกมวยยากที่จะหาคู่ต่อกร และนี่ก็เป็นคำพูดของพี่บัวขาวนะฮะบอกว่าตอนนี้ยังหาเทพไม่เจอว่าใครจะมาเอานาบิลลงได้ซึ่งที่แท้จริงอาวุธของนักมวยทุกคนไม่แตกต่างอะไรกันมากขึ้นอยู่กับการวางแผนการชกมากกว่าว่าต้องทำแบบไหนเพื่อโจมตีให้ถึงตัวเขาได้มากที่สุดตอนนี้คือช่วงขาขึ้นของนาบิลเขาเป็นมวยที่ช่วงอาวุธช่วงชกเนี่ยยาวและแข็งแรงมากๆนอกจากนี้นะฮะบัวขาวเนี่ยยังได้แสดงความคิดเห็นว่าคู่ชกรายต่อไปที่มีความสมน้ำสมเนื้อเจอกับนาบิลในตอนนี้มากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นโจนาธานเฮกเกอร์ตี้แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทวัย ยี่สิบแปด ปีจากอังกฤษ เชื่อว่าการที่ทั้งคู่ได้มาดวลฝีมือกันบนสังเวียนจะต้องดุเดือดแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นคำพูดของบัวขาวนะฮะ เฮกเกอร์ตี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจให้มาลองเจอกับนาบิลดูคู่นี้ถ้าเจอกันรูปเกมน่าจะออกมาสนุกเพราะต่างฝ่ายต่างมีอาวุธที่คล้ายคลึงกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเฮกเกอร์ตี้จะวางแผนมาชกในรูปแบบไหนซึ่งถ้าเขามัวแต่ยืนห่างๆประชิดเข้าไม่ถึงตัวคงเสร็จทางนาบิลแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นคำพูดของพี่บัวขาวนะฮะเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับคู่นี้บ้างลองคอมเมนต์มาดูและเพื่อนๆคิดว่าใครที่จะสามารถต่อกรกับนาบิลก็สามารถพิมพ์ชื่อเข้ามาเพื่อความสนุกสนานได้นะครับ